เอาละครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนกด Popcat หนึ่ง คลิกเท่ากับ ห้า แต้มนะครับผม ซึ่งใช้ใน iPhone ได้นะครับผม โอเค มาเริ่มกันเลยครับ ดูตัวดูคะแนนผมไว้นะครับ จาก สามพันสามร้อย นะครับ แต่คุณต้องเปิดตัว accessibility ก่อนนะครับ หรือตัวช่วยคนพิการเนาะ กดเข้าไปเลย แล้วกด device นะครับ กด more กด gestures แล้วกด five fingers ครับ แค่นี้ก็ดูนะครับ สามพันสามร้อย เป็น สามพันห้าร้อย เอ้ย สามพันสามร้อยห้า สามพันห้าร้อย สามสามหนึ่งศูนย์ แล้วคุณก็แค่เบิร์นเข้าไป เบิร์นเข้าไปครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเอาลงหน่อย นี่ คุณก็คลิกเข้าไป คลิกเข้าไป เข้าไป ช่วยกัน นะครับทุกคน นี่ แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียว นี่ สี่พันละ เออ อย่างแจ่ม อย่างแจ่ม ไหนครับทุกคน แค่นี้คุณก็ช่วยชาติได้แล้วนะ โอเค วันนี้ก็จะมาสอนแค่นี้ครับ ขอตัวไปกดต่อกันนะ จะเอาให้หมื่นหนึ่งเลยนะครับ โอเคทุกคน แค่นี้ครับ ไปเลยครับ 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 อาม อา น้องแมวสู้ๆ น้องแมวสู้ๆ บ๊ายบาย